สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะครูอาจารย์วันทนาทวีคุณธรรมค่ะครูจะมาสอนในเนื้อหาของวิชาสังคมศึกษาแต่ในส่วนของครูเนี่ยครูจะรับผิดชอบในเรื่องของศาสนาสำคัญของโลกนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูศาสนาต่างๆที่เป็นศาสนาสำคัญของโลกนอกเหนือจากพระพุทธศาสนานะคะค่ะแต่เดี๋ยวในเทปแรกนี้ค่ะเราจะมาดูในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศาสนาก่อนนะคะเราจะยังไม่ได้ลงศาสนาต่างๆนะคะก่อนอื่นเลยค่ะเรามาดูในสไลด์นี้นะคะว่าศาสนาคืออะไรนะคะทีนี้เวลาเราพูดถึงคำว่าศาสนาเนี่ยค่ะเราในภาษาอังกฤษที่เราใช้ก็เราจะใช้คำว่า religion ใช่ไหมคะซึ่งคำนี้ค่ะจะมีรากศัพท์มาจากภาษาลาตินอีกทีหนึ่งคือ religio นะคะนะซึ่งมันแปลว่าในรากศัพท์ของมันแปลว่าผูกพันหรือสัมพันธ์ค่ะซึ่งคำว่าผูกพันหรือสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันหมายถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะคะเพราะทางตะวันตกเขาจะเป็นศาสนาที่แบบมีพระเจ้าใช่ไหมคะเขาก็จะพูดถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะคะทีนี้ความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าอะค่ะจะแสดงออกมายังไงก็แสดงออกมาโดยการเคารพยำเกรงต่อพระเจ้านะคะการศรัทธาการฟังคำสอนต่างๆเหล่านี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความหมายของศาสนาตามภาษาอังกฤษนะคะหรือทางตะวันตกเนี่ยเขาก็จะหมายถึงว่าความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าด้วยนั่นเองนะคะทีนี้มาดูของไทยเราบ้างค่ะของไทยเราคำว่าศาสนาเนี่ยค่ะก็จะมาจากคำภาษาบาลีกับสันสกฤตนะคะก็คือคำว่าศาสนังนะคะซึ่งศาสนังเนี่ยเขาก็จะแปลของเขาว่าคำสั่งสอนหรือการปกครองนะคะทีนี้มาดูในแง่ของคำสั่งสอนก่อนคำว่าคำสั่งสอนเนี่ยก็หมายถึงว่า สอนให้ทำความดีละเว้นความชั่วอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำใช่ไหมคะ พูดง่ายๆก็คือศีลธรรมเห็นไหมคะคำสั่งสอนที่ว่าทำความดีละเว้นความชั่วอะไรควรทำไม่ควรทำคือคำสอนเรื่องของศีลธรรมนะคะส่วนการปกครองในการปกครองในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าการปกครองตนเองค่ะปกครองตนเองเป็นยังไงปกครองตนเองก็คือบังคับตัวเองได้ให้เราทำในสิ่งที่ควรทำไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำบังคับตัวเองได้ไม่ให้ทำตามใจตัวเองถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าศาสนาของเราเนี่ยมันก็มาจาก คำภาษาบาลีสันสกฤตนะคะซึ่งหมายถึงเรื่องของศีลธรรมเรื่องของการควบคุมตนเองนั่นเองค่ะนะคะมาดูว่าคำว่าศาสนาตามพจนานุกรมของไทยเนี่ยเขาว่ายังไงนะคะอันนี้เนี่ยครูเอามาจากพจนานุกรมนะคะฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2525 นะคะเขาพูดถึงศาสนาความหมายของศาสนาเอาไว้ว่า เป็นลัทธิความเชื่อถือของมนุษย์นะคะซึ่งอันมีหลักคือการแสดงกำเนิดและความสิ้นสุดของโลกนะคะ อันเป็นไปในฝ่ายปรมัตถ์ประการหนึ่งคือเรื่องของจุดมุ่งหมายสูงสุดเลยใช่ไหมคะแสดงหลักธรรมเกี่ยวกับบุญบาปอันเป็นไปในฝ่ายศีลธรรมประการหนึ่งเห็นไหมคะจะต้องมีคำสอนเรื่องเกี่ยวกับบุญบาปถูกผิดดีชั่วนะคะพร้อมทั้งลัทธิพิธีที่กระทำตามความเห็นหรือตามคำสั่งสอนตามความเชื่อนั้นๆเห็นไหมคะอันนี้คือความหมายตามพจนานุกรมของไทยถ้าเราดูจากความหมายตามพจนานุกรมของไทยเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเขากำลังพูดถึงศาสนาในแง่ของการเป็นลัทธิความเชื่อมีการแสดงกำเนิดการสิ้นสุดของโลกมีเป้าหมายสูงสุดมีหลักศีลธรรมนะคะแล้วก็มีพิธีกรรมนั่นเองนะคะเราจะเห็นได้ว่าในพจนานุกรมของเราเนี่ยไม่ได้พูดเน้นในเรื่องของพระเจ้าจะไม่ได้เน้นเรื่องของความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้านะคะเพราะเราก็จะต้องยอมรับว่าในสังคมไทยเนี่ยเราก็จะมีอิทธิพลของพระพุทธศาสนารวมถึงมีศาสนาอื่นๆด้วยซึ่งในพระพุทธศาสนาก็เป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้าส่วนศาสนาอื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยก็มีทั้งที่มีพระเจ้าด้วยแล้วก็มีพระพุทธศาสนาที่ไม่มีพระเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายในพจนานุกรมของเราเนี่ยก็จะไม่ได้พูดถึงความผูกพันระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าตรงๆนะคะต่อไปค่ะมาดู มูลเหตุของการเกิดศาสนานะคะว่าศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะทีนี้ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าในมูลเหตุในหน้าสไลด์หน้านี้มันเป็นมูลเหตุที่เกิดเรื่องของพวกความเชื่อต่างๆในรูปแบบของศาสนาด้วยพวกลัทธิความเชื่อต่างๆรวมถึงศาสนาด้วยนะคะมาดูว่ามูลเหตุของการเกิดพวกลัทธิความเชื่อแล้วก็ศาสนาต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะอันแรกเลยค่ะเกิดจากความไม่รู้ค่ะนะคะอันนี้นี่แบบศาสนาก็เกิดมานานแล้วใช่ไหมคะคนในอดีตเนี่ยบางทีเนี่ยตอนนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์ต่างๆก็ยังไม่เจริญเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นได้ยังไงจริงไหมคะทีนี้คนเราเนี่ยค่ะเวลาไม่รู้อะไรแล้วเนี่ยเราก็จะอยากรู้เราก็ต้องพยายามหาคำตอบจริงไหมคะถ้าเผื่อเป็นพวกเราเองซึ่งอยู่ในสมัยที่วิทยาศาสตร์เจริญแล้วเนี่ยการหาคำตอบของเราก็จะเป็นการหาคำตอบที่มันอธิบายตามหลักเหตุผลตามวิทยาศาสตร์เนอะแต่คนสมัยก่อนเวลาที่เขาหาคำตอบอะค่ะเขาก็จะไม่ได้เหมือนเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาไม่รู้เขาก็ต้องหาคำตอบในสไตล์ของเขาอย่างเช่นว่าทำไมอยู่ๆฝนถึงตกลงมานะโอ้ฝนมันตกมาจากบนฟ้าแสดงว่าบนฟ้าก็คงจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนอะซึ่งทำให้เกิดฝนตกขึ้นนะคะนะคะทำไมอยู่ๆแผ่นดินถึงไหวโอ้แล้วแผ่นดินไหวนะคนเดือดร้อนมากเลยก็แสดงว่าตรงใต้ดินนะอาจจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทำให้เกิดแผ่นดินไหวและเขาก็กำลังไม่พอใจเพราะการแผ่นดินไหวเราเดือดร้อนใช่ไหมคะแสดงว่าเขากำลังจะไม่พอใจเราหรือว่ากำลังโกรธเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะมันเป็นการ หาคำตอบในสไตล์ของคนสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันที่สองค่ะเกิดจากความกลัวซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นมูลเหตุสำคัญมากๆเลยคือคนเราบางทีถ้าไม่รู้นะคะบางทีถ้าเราไม่สนใจเราก็ไม่รู้ก็ได้จริงไหมคะแต่ถ้าเรากลัวเมื่อไหร่อ่ะเราจะต้องหาทางทำอะไรบางอย่างแล้วเราจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเราจะต้องหาทางบรรเทาความกลัวเนอะเหมือนกับนักเรียนค่ะถ้านักเรียนใกล้จะสอบแล้วแล้วกลัวสอบได้คะแนนไม่ดีกลัวสอบได้คะแนนไม่ดีนักเรียนก็ต้องรีบอ่านหนังสือจริงไหมคะนะคะบางคนก็อาจจะไปไหว้พระไหว้เจ้าเพื่อกำลังใจตัวเองด้วยนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งจริงไหมคะเหมือนกันค่ะคนสมัยก่อนบางครั้งปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นนะคะมันทำให้เขาเกิดความกลัวค่ะทีนี้พอเกิดความกลัวปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้ก็ต้องหาทางบรรเทาความกลัวอย่างเช่นมันก็จะเกิดพวกการเซ่นสรวงบูชาการสังเวยการบูชาเทพเจ้าต่างๆการบูชาธรรมชาติต่างๆเกิดตามมาซึ่งก็เป็นลักษณะของลัทธิและก็ศาสนานั่นเองนะคะนะคะอันที่3คือเกิดความต้องการที่พึ่งทางใจไม่ต้องแต่คนสมัยก่อนค่ะแม้กระทั่งพวกเราทุกวันนี้เวลาที่เรามีความทุกข์มากๆเราก็ต้องการที่พึ่งทางใจใช่ไหมคะนะคะบางคนมีความทุกข์มากๆนอกจากต้องพยายามด้วยตัวเองในการแก้ปัญหาแล้วบางทีเราก็ไปไหว้พระใช่ไหมคะเพื่อความสบายใจของเราเองเนี่ยค่ะความต้องการที่พึ่งทางใจก็ทำให้เราแบบอะไรนะคะต้องเข้าหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเหนือธรรมชาติต่างๆเกิดเป็นความเชื่อต่างๆเกิดเป็นศาสนาต่างๆขึ้นนะคะนะคะปัจจัยอันที่4คืออิทธิพลของบุคคลสำคัญค่ะนะคะอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยถ้าสมมุติว่าเราไปตามท้องถิ่นต่างๆอย่างเช่นไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราจะไปเจอเหมือนกับเป็นคล้ายๆเป็นศาลบูชาอย่างเงี้ยค่ะนะคะเป็นศาลบูชาซึ่งถ้าเราไปถามเนี่ยถ้าไปถามชาวบ้านเราจะเจอว่าบางศาลบูชาบางแห่งเนี่ย เป็นศาลบูชาบรรพบุรุษอย่างเงี้ยค่ะนะคะบรรพบุรุษคนนี้อาจจะแบบเป็นบุคคลสำคัญของท้องถิ่นเคยทำในสิ่งที่ดีเคยช่วยคนในท้องถิ่นนั้นน่ะพ้นจากภัยพิบัติต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกหลานก็เลยเคารพใช่ไหมคะแล้วก็แบบสืบทอดมาจนปัจจุบันพอท่านเสียไปแล้วก็ทำศาลบูชาให้นับถือเหมือนกับเป็นเทวดาอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเป็นอิทธิพลของบุคคลสำคัญนะคะส่วนอันที่5คือเกิดจากปัญญาต้องการรู้แจ้งแห่งเห็นจริงค่ะนะปัญญาต้องการรู้แจ้งเห็นจริงอันนี้เนี่ย ยกตัวอย่างที่แบบชัดเลยคือพระพุทธศาสนา ถ้าเราดูแล้วพระพุทธศาสนาเกิดขึ้นได้ยังไง พระพุทธศาสนาเกิดจากการที่พระพุทธเจ้า ซึ่งตอนนั้นคือเจ้าชายสิทธัตถะใช่ไหมคะ ท่านเกิดความสงสัยว่าอุ๊ยคนเรามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตาย แล้วทำยังไงถึงจะพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากความทุกข์นี้ เพราะฉะนั้นพอท่านสงสัยท่านก็ไปหาคำตอบในสไตล์ของท่าน แล้วไปลองถูกลองผิดจนกระทั่งเจอคำตอบในสไตล์ของท่านแล้วเอามาบอกต่อ พอบอกต่อปุ๊บหลายคนก็เห็นด้วย แล้วก็แบบอู้จริงด้วยเก็ตตามเห็นด้วยตามเห็นไหมคะก็เกิดการนับถือตามมาเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในข้อ5ก็คือเกิดจากการแสวงหาคำตอบการ การเกิดปัญญาการแสวงหาคำตอบของศาสดาแล้วก็มีคนแบบนับถือตามเชื่อถือตามนั่นเองนะคะอันนี้คือมูลเหตุของการเกิดศาสนาถ้าเราดูจะมูลเหตุข้อทั้ง5ข้อแล้วเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วศาสนาเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเพื่อสนองความต้องการของมนุษย์นั่นเองจริงไหมคะสนองความต้องการในการแก้ปัญหาการต้องการที่พึ่งทางใจของมนุษย์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสรุปได้ว่าศาสนาเนี่ยเกิดขึ้นจากมนุษย์เกิดจากการที่เราเนี่ยต้องการที่พึ่งทางใจต้องการแสวงหา ต้องการที่จะแบบแสวงหาคำตอบของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อันนี้คือเป็นการสรุปแบบโดยหลักการนะคะไม่ได้เป็นการสรุปตามความเชื่อของศาสนาถ้าสรุปตามความเชื่อของศาสนาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจริงไหมคะ ต่อไปค่ะมาดูองค์ประกอบของศาสนานะคะอันแรกเลยค่ะองค์ประกอบแรกเลยค่ะก็คือศาสดานะคะ ศาสดาคือผู้ที่ประกาศคำสอนของศาสนานั้นและทำให้คนเนี่ยได้รับรู้เกี่ยวกับคำสอนของศาสนานั้นแล้วก็มีคนนับถือตามใช่ไหมคะนะคะเป็นผู้ประกาศศาสนานั่นเองทำให้เกิดศาสนานั้นเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ สำคัญเลยคือศาสนาจะต้องมีหลักธรรมคำสอนซึ่งเป็นเรื่องของศีลธรรมถูกผิดดีชั่วอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วหลักธรรมคำสอนหรือเรื่องศีลธรรมเนี่ยก็จะถูกรวบรวมแล้วก็จารึกเอาไว้เป็นคัมภีร์ทางศาสนานะคะนะคะศาสนามักจะต้องมีสถาบันสงฆ์ค่ะมีนักบวชนะคะที่ทำหน้าที่ประกอบพิธีกรรมหรือสืบ ต่อศาสนานั่นเองค่ะนะคะศาสนามักจะมีปูชนียสถานปูชนียวัตถุมักจะมีสถานที่ที่แบบระลึกถึงใช่ไหมคะมี วัตถุสิ่งของที่แบบระลึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มักจะมีพิธีกรรมซึ่งอาจจะแตกต่างกันไปตามศาสนาต่างๆนะคะอันนี้เป็นองค์ประกอบที่ศาสนาเนี่ยจะมีนะคะทีนี้ถ้าเราดูตามตรงนี้เอ๊ะจริงหรือเปล่าว่าศาสนาทุกศาสนามีองค์ประกอบครบดังนี้นะคะถ้าเราไปพิจารณาจากศาสนาต่างๆที่เราได้เรียนไปแล้วที่โรงเรียนเราก็จะเจอว่าโอ้บางศาสนาก็ไม่ได้มีองค์ประกอบอย่างที่ในสไลด์นี้จริงไหมคะนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขาไม่มีศาสดา เพราะเขาเชื่อว่าศาสนาเขาเกิดจากพระพรหมใช่ไหมคะเกิดจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นจะไม่มีศาสดาเห็นไหมคะแต่ทีนี้ถ้ามองในแง่ของประวัติศาสตร์แล้วก็จะเจอว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่มากๆเก่าแก่ที่สุดในบรรดาศาสนาที่ยังมีคนนับถืออยู่ในปัจจุบันเลยค่ะแล้วแถมไม่พอเขายังมีวิวัฒนาการมาจากความเชื่อที่เก่าแก่ยิ่งกว่าศาสนาเขานะเป็นความเชื่อท้องถิ่นของคนกลุ่มต่างๆใช่ไหมคะซึ่งก็พัฒนามาจากความเชื่อธรรมชาติแปลว่าศาสนาเขาเก่าแก่มากๆและพัฒนามาจากความเชื่อที่เก่าแก่กว่านั้นแปลว่าเขาจะไม่สามารถรู้ได้หรอกค่ะว่าใครเป็นคนเริ่มต้นเพราะความเชื่อในเรื่องของการบูชาธรรมชาติเนี่ยเกิดขึ้นทุกที่ทั่วโลกเลยเป็นความเชื่อเก่าแก่ของมนุษย์เลยเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแปลว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยเขาไม่ได้มีศาสดาเพราะว่าเขาเก่าแก่มากๆถ้ามองในแง่ประวัติศาสตร์จริงไหมคะนะคะหรือบางศาสนาค่ะอย่างเช่นศาสนาอิสลามหรือศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์เนี่ยเขาจะไม่มีสถาบันสงฆ์ไม่มีนักบวชเพราะเขามองว่า ศาสนิกชนทุกคนน่ะต้องศึกษาพระธรรมคำสอนเองใช่ไหมคะนะคะต้องศึกษาพระธรรมคำสอนด้วยตนเองต้องแบบเหมือนกับอะไรนะปฏิบัติตามสิ่งนั้นอาจจะมีคนที่แนะนำคนที่แบบเป็นศาสนาจารย์เป็นคนคอยแนะนำแต่จะไม่ได้มีสถาบันพระสงฆ์เพราะเขามองว่าสถาบันสงฆ์ไม่ได้จำเป็นสำหรับเขาใช่ไหมคะศาสนิกชนจะต้องแบบศึกษาพระคัมภีร์ปฏิบัติตามคำสอนแล้วก็ติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไม่มีนักบวชเพราะเขาเห็นว่าไม่ได้มีความจำเป็นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลายศาสนาก็ไม่ได้มีองค์ประกอบครบแต่สังเกตไหมว่าศาสนาที่ไม่ได้มีองค์ประกอบครบเนี่ยมันมีเหตุอันเป็นที่ยอมรับอะค่ะมีเหตุอันเป็นที่ยอมรับว่าเขาไม่มีนะเพราะว่าอย่างศาสนาพราหมณ์ฮินดูไม่มีศาสดานะเพราะเขาเก่ามากๆจะไปหาคนเริ่มต้นจากไหนล่ะจริงไหมคะนะคะศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ศาสนาอิสลามไม่มีนักบวชไม่มีสถาบันสงฆ์เพราะเขามองว่าทุกคนเท่าเทียมกันทุกคนต้องศึกษาพระคัมภีร์ต้องติดต่อสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ด้วยตนเองอย่างเท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่สำคัญสำหรับเขาเขาก็ไม่มีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นแปลว่าแม้จะมีองค์ประกอบไม่ครบแต่บางทีมันเป็นเหตุอันเป็นที่ยอมรับเนอะว่ามีเหตุมีผลของเขานะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นศาสนาได้แม้องค์ประกอบจะไม่ครบนะคะ ทีนี้มาดูว่าเอ๊ะแล้วศาสนาจะต่างกับลัทธิยังไงนะคะเมื่อกี้ศาสนาก็เป็นเรื่องของความเชื่อของมนุษย์จริงไหมคะแล้วลัทธิล่ะลัทธิก็เป็นคติความเชื่อความคิดเห็นของมนุษย์โอ้ความหมายลักษณะแบบความหมายเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมคะแล้วศาสนากับลัทธิจะต่างกันยังไงนะคะ มาดูค่ะว่าศาสนากับลัทธิเนี่ยต่างกันยังไงนะคะนี่ค่ะสามารถที่จะพอที่จะแบบจำแนกความแตกต่างได้ ในหลายๆด้านด้วยกันนะคะนะคะอันแรกเลยในแง่ของขอบเขตค่ะในแง่ของขอบเขตเนี่ยศาสนาเนี่ยจะดูมีความเป็นสากลมากกว่าคือเกิดขึ้นเพื่อคนทั่วๆไปนะคะเกี่ยวข้องกับมนุษย์ทั่วโลกนะคะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ที่ไหนก็ได้โดยง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นลัทธิเนี่ยมันจะเฉพาะเจาะจงเฉพาะกลุ่มมากๆเลยนะคะอย่างเช่นมีเป้าหมายเพื่อตอบสนองกลุ่มนี้มีความเชื่อที่เป็นของคนเฉพาะกลุ่มมากๆเลยจะเอาไปดัดแปลงใช้กับคนกลุ่มอื่นก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะอันนี้คือในแง่ของขอบเขตของมันนะคะ ในแง่ของคำสอนค่ะในแง่ของคำสอนศาสนาเนี่ย สำคัญเลยคือต้องมีคำสอนเรื่องเกี่ยวกับศีลธรรมเป็นหลักคือต้องมีการสอนว่าถูกผิดดีชั่วอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำถึงจะจัดเป็นศาสนาได้นะคะนะคะรวมถึงจะมีคำสอนที่เกี่ยวกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้าด้วยโลกนี้จุดมุ่งหมายคืออะไรใช่ไหมคะแล้วโลกหน้าจุดมุ่งหมายคืออะไรนะคะนะคะขณะเดียวกันคำสอนของศาสนามักจะมีลักษณะศักดิ์สิทธิ์ค่ะหลายศาสนาก็จะเชื่อว่าคำสอนของเขามาจากพระเจ้าก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะครูก็เพิ่งเห็นในสไลด์ครูพิมพ์ตกไปนะคะมีลักษณะศักดิ์สิทธิ์นะคะส่วนลัทธิค่ะลัทธิเนี่ยก็จะต่างกันหนึ่งเลยลัทธิเนี่ยไม่ได้มีหลักการว่าจะต้องมีคำสอนศีลธรรมแปลว่าบางลัทธิอาจจะมีคำสอนเกี่ยวกับศีลธรรมถูกผิดดีชั่วก็ได้แต่บางลัทธิอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะนะคะอย่างเช่นแบบลัทธิความเชื่อเก่าๆบูชาธรรมชาติอะค่ะมันเกิดจากความกลัวความไม่รู้จริงไหมคะเพื่อบรรเทาความกลัวของมนุษย์เนอะ บางทีก็ไปบูชาแบบอะไรนะคะบูชาต้นไม้บูชาก้อนหินบูชาสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมชาติซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถลุกขึ้นมาสอนศีลธรรมได้ใช่ไหมคะเพียงแต่บูชาเพื่อให้เกิดความสบายใจเพื่อคลายความกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีหลักคำสอนเกี่ยวกับศีลธรรมโดยตรงแต่อาจจะมีก็ได้นะคะนะคะจะเน้นจุดมุ่งหมายในชีวิตในปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะแต่จะไม่ได้เน้นในเรื่องของแบบโลกหน้านะคะแล้วก็คำสอนอาจจะไม่ได้มีลักษณะศักดิ์สิทธิ์ก็ได้อย่างเช่นลัทธิความเชื่อบางอย่างที่เกิดจากเจ้าลัทธิอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีสาวกเห็นด้วยตามอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคำสอนของเขาก็มาจากเจ้าลัทธิซึ่งเหมือนกับเป็นศาสดาของเขาไม่ได้มาจากพระเจ้าก็จะไม่ได้มีลักษณะศักดิ์สิทธิ์นะคะต่อไปในแง่ของการสืบต่อค่ะในแง่ของการสืบต่อความเชื่อนะคะศาสนาเนี่ยจะมีสถาบันแล้วก็มีคัมภีร์ที่รวบรวมพวกคำสอนความเชื่อต่างๆสำหรับสืบต่อไปนะคะโดยที่แบบคำสอนแล้วก็แบบความเชื่อต่างๆที่อยู่ในคัมภีร์เนี่ยมักจะมีลักษณะที่ศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีพิธีกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับศาสนานะคะส่วนลัทธิเนี่ยหลายลัทธิก็มีคัมภีร์นะคะบางลัทธิอาจจะไม่มีคัมภีร์แต่หลายลัทธิก็มีคัมภีร์แต่คัมภีร์ของเขาเป็นเหมือนกับเป็นเหมือนคู่มือค่ะเป็นเหมือนคู่มือที่จะแบบทำวางเอาไว้เพื่อให้บรรลุหลักการของเขาบรรลุสิ่งที่เขาเชื่อนะสามารถจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้แล้วก็ไม่ได้มีลักษณะของความศักดิ์สิทธิ์นะคะเพราะว่าแบบไม่ได้มาจากพระเจ้านะคะนะคะส่วนพิธีกรรมอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะนะคะอันนี้คือลักษณะของลัทธินะคะแต่ถึงแม้จะบอกว่าศาสนากับลัทธิเนี่ยโอ้โหหลายอย่างก็ดูเหมือนกันเนอะแต่หลายอย่างก็อาจจะพอแบ่งได้ว่ามันแตกต่างกันแต่ที่แน่ๆทั้งสองอันเนี่ยค่ะทั้งศาสนาและลัทธิเป็นเรื่องของความเชื่อนะแล้วก็เกิดขึ้นเพื่อสนองความต้องการหรือแก้ปัญหาของมนุษย์นั่นเองนะคะทีนี้เราจะมาดูในแง่ของประเภทของศาสนานะคะในแง่ของประเภทของศาสนาเนี่ยเราสามารถที่จะแบ่งประเภทของศาสนาเนี่ยได้หลายรูปแบบเลยนะคะอันแรกเลยค่ะถ้าแบ่งตามแหล่งผู้นับถือ แบ่งตามแหล่งผู้นับถือว่าการนับถือเนี่ยแพร่กระจายแค่ไหนนะก็แบ่งเป็นศาสนาประจำชาติกับศาสนาสากลนะคะศาสนาประจำชาติเนี่ยคือถือกำเนิดขึ้นที่ไหนก็เผยแพร่แค่ในบริเวณนั้นหรือบริเวณรอบๆไม่ได้แพร่กระจายไปทั่วค่ะนะเพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยก็จะเป็นศาสนาประจำชาตินะคะอย่างเช่นศาสนาชินโตศาสนาพราหมณ์ฮินดูทีนี้บางคนอาจจะบอกว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูคนนับถือเยอะมากเลยนะคะอาจารย์ใช่คนนับถือเยอะมากเพราะว่าตรงอินเดียตรงเอเชียใต้เนี่ยโหประชากรนี่เยอะมากเลยใช่ไหมคะแต่เขาก็จำกัดขอบเขตอยู่แค่ตรงนั้นเห็นไหมคะหรือถ้าจะมีคนอื่นที่อื่นนับถือบ้างก็เป็นคนจากที่อินเดียเนี่ยอพยพไปอยู่ก็จำกัดขอบเขตตรงที่คนอินเดียเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แพร่กระจายไปยังที่อื่นหรือคนกลุ่มอื่นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก็จะถือว่าเป็นศาสนาประจำชาตินะคะหรือศาสนาชินโตก็อยู่ในญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นศาสนาสากลนะคะ เขาจะดูการแพร่หลายของเขาอะค่ะศาสนาสากลเนี่ยเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งแต่ว่ามีคนนับถือเนี่ยกระจายไปทั่วเลยอะกระจายออกนอกพื้นที่เดิมของตัวเองกระจายไปทั่วเลยนะคะศาสนาสากลเนี่ยวิธีจำง่ายๆศาสนาสากลจะมีแค่3ศาสนานะมีแค่3ศาสนานอกนั้นที่เหลือเป็นศาสนาประจำชาติหรือศาสนาท้องถิ่นหมดเลยนะคะศาสนาสากลจะมีศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามแค่3ศาสนานี้เท่านั้นเองนะคะซึ่งถ้าเรามาดูค่ะศาสนาพุทธเนี่ยก็เกิดในอินเดียใช่ไหมคะในชมพูทวีปแต่ก็แพร่กระจายไปในหลายๆประเทศในเอเชียนะคะศาสนาคริสต์เนี่ยก็เกิดตรงเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ใช่ไหมคะตรงดินแดนปาเลสไตน์ตรงอิสราเอลโอ้แต่แพร่หลายไปทั่วโลกเลยนะคะศาสนาอิสลามเนี่ยก็ถือกำเนิดที่ซาอุดิอาระเบียนะคะแต่ก็แพร่หลายไปทั่วโลกเลยเหมือนกันเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะนี้ค่ะการแพร่หลายออกไปในบริเวณต่างๆเป็นบริเวณกว้างก็จะถือว่าเป็นศาสนาสากลนะคะทีนี้มาดูอันนี้ค่ะจัดตามความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าอันนี้จะเป็นการแบ่งประเภทศาสนาที่คนนิยมแบ่งมากที่สุดเวลาเราพูดถึงประเภทของศาสนาเราจะนึกถึงการแบ่งประเภทตามรูปแบบนี้ใช่ไหมคะก็คือแบ่งเป็นศาสนาที่เป็นศาสนาอเทวนิยมอเทวนิยมคือไม่มีพระเจ้านะคะ กับศาสนาเทวนิยมเทวนิยมคือศาสนาที่มีพระเจ้านะคะนะคะมาดูอันแรกศาสนาอเทวนิยมค่ะนะศาสนานั้นจะเป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้าแต่จะมีศาสดาอย่างเช่นที่เราคุ้นเคยเลยก็คือพระพุทธศาสนาใช่ไหมคะพระพุทธศาสนาเนี่ยเราจะไม่มีพระเจ้าในศาสนาพุทธเห็นไหมคะเราจะมีศาสดาคือองค์พระพุทธเจ้าทีนี้บางคนอาจจะงงว่าอ้าวแต่เวลาอ่านในพุทธประวัตินะบางทีก็มีพูดถึงพระพรหมใช่ไหมคะมีพูดถึงพระอินทร์อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเรามองในแง่ความเชื่อเกี่ยวกับเทวดาในศาสนาพุทธอ่ะเราจะเห็นได้ว่าความเชื่อของเทวดาในศาสนาพุทธคือเทวดาเป็นเหมือนภพภูมิหนึ่งของเราอะค่ะแปลว่าในที่นี้พวกเราพวกเด็กๆพวกเราทุกคนน่ะใครก็ตามที่มีความดีเยอะๆสะสมคุณความดีเยอะๆก็อาจจะไปเกิดบนสวรรค์เกิดในชั้นอินทร์ชั้นพรหมก็ได้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในทางศาสนาพุทธเนี่ย พระเจ้าเราจะไม่ได้มีแบบพระเจ้าที่แบบเป็นผู้สร้างผู้ควบคุมสิ่งต่างๆผู้ที่แบบอะไรนะกำหนดชะตาชีวิตต่างๆไม่นะคะแต่เทวดาต่างๆในศาสนาพุทธเป็นเหมือนภพภูมิหนึ่งของเราใช่ไหมคะเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏเหมือนกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นศาสนาอเทวนิยมอย่างเช่นศาสนาพุทธศาสนาเชนเป็นต้นนะคะอีกอันนึงคือศาสนาเทวนิยมค่ะศาสนาเทวนิยมเป็นศาสนาที่มีพระเจ้าซึ่งศาสนามีพระเจ้าเราก็จะเห็นได้ว่าเขาสามารถแยกออกได้เป็น2รูปแบบคือศาสนาที่มีพระเจ้าพระองค์เดียวคือ the one เลยนะคะพระองค์เดียวพระองค์นั้นเลยใช่ไหมคะกับศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมซึ่งมีเทพเจ้าหลากหลายซึ่งมักจะเป็นเทพเจ้าประจำธรรมชาตินะคะนะคะศาสนาเอกเทวนิยมที่นับถือพระเจ้าพระองค์เดียวเนี่ยนะคะหลักๆเลยก็คือศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามเห็นไหมคะศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์ก็มีพระยะโฮวาศาสนาอิสลามก็มีพระอัลเลาะห์เป็นพระเจ้าแต่ไม่ว่าจะเอ่ยนามพระองค์แตกต่างกันยังไงจะเอ่ยนามพระองค์ว่าพระยะโฮวาหรือพระอัลเลาะห์ก็ตาม ก็คือ the one พระองค์เดียวพระองค์นั้นค่ะเป็นพระเจ้าพระองค์เดียวกันนะคะนะคะต่อไปค่ะศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมค่ะส่วนใหญ่แล้วศาสนาที่เป็นพหุเทวนิยมเนี่ยมักจะเป็นศาสนาที่แบบเก่าแก่มากๆเพราะว่าเขาจะพัฒนาการที่มีนับพระเจ้าเยอะแยะมากมายเนี่ยสังเกตว่าพระเจ้าส่วนใหญ่จะเป็นพระเจ้าที่เกี่ยวเนื่องกันกับธรรมชาติเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเขาจะวิวัฒนาการมาจากลัทธิความเชื่อถือเก่าแก่ที่สุดเลยของมนุษย์เราคือความเชื่อตามธรรมชาติความเชื่อเรื่องธรรมชาติการนับถือธรรมชาตินั่นเองพอวิวัฒนาการมาธรรมชาติมันหลากหลายมากก็จะมีเทพเจ้าเยอะแยะมากมายนะคะนะคะอย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาชินโตอย่างเงี้ยค่ะเป็นศาสนาที่เป็นพหุเทวานิยมนะคะจะมีเทพเจ้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าเป็นรูปแบบที่จัดตามความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าจะเป็นรูปแบบที่แบบเขาใช้แบ่งประเภทของศาสนาเป็นหลักเลยนะคะอีกรูปแบบหนึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นคนเขาใช้แบ่งตามรูปแบบนี้นะคะคือจัดตามการมีผู้นับถืออยู่ในปัจจุบันหรือไม่นะคะยังมีผู้นับถืออยู่ไหมใช่ไหมคะก็จะแบ่งเป็นศาสนาที่ตายไปแล้วกับศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะศาสนาที่ตายไปแล้วกับศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ศาสนาที่ตายไปแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเคยมีศาสนานี้จริงๆแล้วก็เคยมีการนับถือจริงๆนะคะแต่ทุกวันนี้เขาไม่ได้นับถือแล้วเห็นไหมคะศาสนานี้ไม่ได้มีคนนับถืออยู่ในปัจจุบันแล้วเวลาเราศึกษาศาสนาเหล่านี้ก็จะศึกษาในแง่ของความเป็นการเป็นอารยธรรมความเจริญของโลกในเรื่องของอดีตใช่ไหมคะอย่างเช่นศาสนาของอียิปต์โบราณใช่ไหมคะที่นับถือเทพเจ้าลานะคะอะไรนะคะเทพเจ้าต่างๆในแบบในธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ศาสนาอียิปต์โบราณเนี่ยเมื่อก่อนคนอียิปต์เนี่ยเขาก็นับถือจริงๆใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คนอียิปต์ก็เป็นชาวมุสลิมใช่ไหมคะศาสนากรีกโบราณที่นับถือซุสแล้วก็เทพเจ้าบนเทือกเขาโอลิมปัสนะคะเมื่อก่อนคนกรีกก็นับถือเทพเจ้าเหล่านี้จริงๆแต่ทุกวันนี้ชาวกรีกก็จะเป็นชาวคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์เป็นส่วนใหญ่เห็นไหมคะนะเพราะฉะนั้นศาสนาเหล่านี้เคยมีคนนับถือแต่ทุกวันนี้ก็ไม่มีใครนับถือแล้วเราเรียนในแง่ของอารยธรรมความเจริญของมนุษย์ในอดีตอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ก็คือเป็นศาสนาที่ทุกวันนี้ยังมีคนนับถืออยู่จริงๆนะคะซึ่งก็คือศาสนาทั่วไปที่ยังมีอยู่ในทุกวันนี้ค่ะศาสนาพุทธศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูเห็นไหมคะอันนี้ยังถือว่าเป็นศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะแต่การจัดแบ่งรูปแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้มีใครจับแบ่งนะคะส่วนใหญ่เราจะจัดแบ่งตามแบบอะไรนะคะศาสนาสากลศาสนาท้องถิ่นหรือศาสนาเทวนิยมกับอเทวนิยมนะคะจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะคะเรามาดูหัวข้อสุดท้ายคือประโยชน์ของศาสนาทำไมถึงต้องมีศาสนาถามว่าไม่นับถือศาสนาผิดไหมไม่นับถือศาสนาก็ไม่ผิดจริงไหมคะเพราะฉะนั้นเพราะว่ามันเหมือนกับเวลาเราจะไปโรงเรียนนะคะแต่ละคนก็จะมีวิธีไปโรงเรียนที่แตกต่างกันนะคะซึ่งแต่ละคนก็จะสะดวกในวิธีที่แตกต่างกันแต่ทุกคนก็มาถึงโรงเรียนเห็นไหมเป้าหมายเหมือนกันก็คือเราอยากจะอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขให้เกิดความสันติเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาไหนหรือเราไม่ได้นับถือศาสนาแต่เราเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามหลักศีลธรรมโดยที่ดีงามโดยทั่วไปก็ไม่ได้เป็นความผิดเห็นไหมคะอ่ะทีนี้มาดูประโยชน์ของศาสนาทำไมถึงต้องมีศาสนาด้วยนะคะอันแรกเลยสำคัญมากๆเลยศาสนาเป็นกลไกในการควบคุมสังคมให้เป็นระเบียบปกติเวลาเราพูดถึงกลไกในการควบคุมสังคมเราจะนึกถึงกฎหมายจริงไหมคะแต่เราก็ต้องยอมรับว่ากฎหมายเขาบังคับได้ในที่แจ้งแต่ในที่ลับเนี่ยถ้าคนไม่กลัวกฎหมายแล้วรู้สึกว่าไม่มีใครเห็นนะบางทีเขาก็ไม่กลัวเห็นไหมคะเขาก็ไม่กลัวเพราะไม่มีใครเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ศาสนาเป็นกลไกที่ควบคุมสังคมเนี่ยควบคุมได้ทั้งในที่แจ้งและก็ที่ลับในที่ลับแม้ไม่มีใครเห็นเราอะแต่ถ้าเราเกรงกลัวบุญบาปอะมีความละอายต่อบาปเราก็จะไม่กล้าทำในสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นหนึ่งในกลไกในการควบคุมสังคมให้เป็นระเบียบนะคะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเห็นไหมจนถึงทุกวันนี้โลกไปถึงไหนแล้วบางทีเราก็ต้องการที่พึ่งทางใจบางทีเราทุกข์ใจมากๆเราก็ไหว้พระไหว้เจ้าใช่ไหมคะขอพรเห็นไหมคะนะคะยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นคือทำให้คนมีคุณธรรมมีศีลธรรมนั่นเองค่ะเป็นแหล่งกำเนิดจริยธรรมคือความดีความชั่วต่างๆอะไรควรทำไม่ควรทำเป็นแหล่งกำเนิดศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเห็นไหมคะวัดโบสถ์วิหารเจดีย์ประเพณีพิธีกรรมต่างๆเนี่ยเกิดจากศาสนาเยอะแยะเลยนะคะสอนให้มนุษย์เป็นอิสระปราศจากการครอบงำของสิ่งที่ไม่ดีอะไรสิ่งที่เป็นกิเลสนะคะทำให้เราควบคุมตัวเองได้รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำนะคะทำให้คนอันนี้ถือว่าเป็นเป้าหมายคือคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะสร้างสรรค์งานศิลปะวัฒนธรรมที่มีคุณค่าเห็นไหมคะนี่เมื่อกี้ครูพูดถึงไปแล้ววัดโบสถ์วิหารเจดีย์ศิลปะวัฒนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นจากศาสนามากมายเลยนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศาสนาเดี๋ยวในครั้งหน้าเราจะมาเข้าสู่ศาสนาสำคัญต่างๆนะคะศาสนาพราหมณ์ฮินดูศาสนาคริสต์และก็ศาสนาอิสลามนะคะค่ะวันนี้แค่นี้เลยค่ะค่ะสวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ